โอ้ อันนี้คือมองใหญ่ ตัวนี้คือมองน้อยทุกคนเลย สบายดีทุกคน สบายดีตอนแรงๆทุกคนเลย มื้อนี้ก็อยู่ลำเชนวนนะมื้อนี้สิไป เซอร์เบตเซอร์มองหาปลากินก่อนทุกคนในบ้านนี้ เป็นบรรยากาศหากินทางน้ำมื้อทุกคนเลย สิพอได้กินหรือบ่แล้วก็ลองเบิ่งทุกคนเลย อ่าไป ไปสองคนครับ นายพรานชีเวทุกคนเลยมื้อนี้ก็ได้ อ่า โอ้ อืม ลงเรือนะมื้อนี้นะ อืม โอ้ น้ำนี่ก็ใสดีอยู่ทุกคนเลยน้ำก็ได้ ไปไป ข้ามเอาเรือก่อนคนเลย อืม มื้อนี้นี่เป็นมือพายเรือให้นายพรานชีเวนะมื้อนี้นะ อ่า โอ้โอ้ เป็นบรรยากาศทุกคนเลย หาแต่ ไปทางผู้หลายก็เมื่อยนะปีนผู้ปีนผาหลายก็ลงทางน้ำลองลองเบิ่งมันสิ เป็นอะไรนะ มองนี้ จะเส้นไว้มองตัวนี้
เลิก
เลิกด้วยสิ
เลิกก็ลอยตาพุ่นแหล้ว
โอ้รอยตานี่ก็
เลิกชุดแล้วมองลอยตา
เอาทุกคนเลย เสือมองรอยตานะ ตัด พังเซเลย จากสิเป็นยังไงแล้วทุกคนเลย ก็ลองลองเบิ่ง ได้บ่ได้ก็บ่ว่ากันนะ อ่ะ การหาอยู่หากินมันก็มีมือหมานมือบ่หมานทุกคนเอ้ย เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ สูงนี่เดินก็แจ้งคนสูงนี่โห เดินก็ได้ เอาหลังจากที่เฮา ยังมองแล้วนะคน วิธีก็คือเฮาเอา ก้อนหินนะติดติดไว้ในในตีนมองนะคนเพื่อให้มันจมลงไปลึกๆนะ แล้วก็ไหลกลับคืนไปอีก ย้ายมาแล้วก็ไหลกลับคืนนะทุกคน เพื่อบ่ให้มันมันปิวนะ แล้วก็ย้ายลูกลอยไปนำนะทุกคนใส่อันขวดน้ำเป๊ปซี่เข้านะ เซอร์ลูกลอยมันให้มันลอยขึ้นมา ตั้งลุมใส่ก้อนขี้หินให้มันจมลงไปทุกคนเลย วิธีหากินของชาวบ้านก็ประมาณนี้ทุกคนเลย เสียงนกตะปูมันฮ้องเฮานอนทุกคนเลย พวกนกพวกนี้ที่นอนตามป่ากระสานะ อืม ไป คำมือเลยทุกคนเอ้ย อ่ากำลังแล้วสอง สองลางนะ อ่า
ถ้าไงได้ติ่งแห่ง
เออ เอาให้ทุนเอาเร็วทุนเลยอ๋อ แต้มแดกทุนเอ้ย เสือกำลังแล้วก็ ต่ำเลยได้ นี่ ปอม ปอมทิ้งยัดยัดยัดเลยทุกคนเลยปอมโคตรกันนับแบบซี่เฮา บ่ใหญ่ปานใด
วะมินเขาก็บ่ได้ยิงมัน
นี่ทุกคน นี่
ฮะ มันหนา
นี่
ห้องแจ้งจนสี่โมงยังเขาห้วยกัดมันดังไพ่อย่างที่
ตัวใหญ่แล้วก็มาตัวใหญ่ก็ได้ อ่ะบัดนี้ก็เฮาสิเสื้อมองน้อยเลาะฟังนะทุกคน มองน้อยลางนึงทุกคนเลยพอได้ยามื้อเช้านะ แล้วก็ต่อโดยเบ็ดเพกบัดนี้ประเภทเบ็ดเพกก็สองโล่งคนเลย เดี๋ยวเสื้อมองน้อยแล้วก่อน ต่อเบ็ดเพก มาเสื้อ อยู่ใต้แกงทุกคนเลยน้ำลายจากๆอยู่นะ หมูมันสิถือหรือบ่แต่ปลาหลายอยู่บ่ปลาซิวเอาหลายทุกคนเลย ทางแพมพังนี่ เลาะพังทุกคนเอ้ยรอบนี้ มองแฟกนี่เลาะพัง มันสิได้อยู่บ่ปลาน้อยนี่ ว่าได้อู้อยู่บ่ ขุดเอาไส้เดินไปเซอร์เบ็ดเพกแล้วนะคนบ้านนี่ อ่าเบ็ดเพกเอาก็สองล่วง เอา มาเสียบเบ็ดเพกนะคนบ้านนี่ เอาไส้เดินที่เรา หามาได้แล้วมาเสียบไว้ นี่ มองก็เสือแล้วเด้ ในแต่เบ็ดเพก เจ็ดโอดของห้องอุดาดอุดาดอยู่ตรงเลย บรรยากาศ ยามค่ำคืนเดือนแจ้งมื้อนี้ บรรยากาศเย็นๆทุกคนเลย บ่ค่อยลมปานใดมื้อนี้เอา เรียบร้อยทุกคนเลย มีแต่ว่า มันไปหาพักผ่อนนะบาดนี้ อ่า ตักเอาน้ำมาไปใส่ทุกคนเลย น้ำมันก็ซื้อแก้นน้ำมันก็ได้ ใส่มาเข้ามานำเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ อืมอ่ะ สิขอตัวเขานอนทุกคนบาดนี้มีแต่ว่ามื้อเช้านะ จังไปยามนำกัน แต่บ่ฮู้ว่าข้อยสิได้ไปยามหรือบ่ทุกคนบางทีข้อยอาจจะไปต่อไก่นะปลาให้ อ่านไว้มันไปยามผู้เดียวนะมองกับเบ็ดก็ได้ อ่าเอามื้อเช้าทุกคนได้บาดนี้พบกัน ว่าสิพาทุกคนไปยามมองนะทุกคนแต่บ่ได้ไปมื้อนี้เรามาต่อไก่ พาทีมงานเราไปยามมองทุกคนเลย ตอนเช้าเรามาเลาะต่อไก่ก่อน แล้วจะไปเจอกันอยู่เถง ไก่มันอยู่กลางโคกไก่ก็เลยอยู่แปรนี่รอทุกคนเลย เสียงไก่กันอยู่บนไกลๆบนหลายโตเลยทุกคนเลยแต่มันอยู่ไกลนะ ไก่ป่านะกันย้อนนะทุกคนแต่ว่าฟังเสียงนี่คือจะโตบ่ใหญ่ไก่ป่านี่ มันไก่ต่อเอานี่ มันนี่มาต่ออยู่กลางโคกนะทุกคน เป็นแห้งนะ ลองเบิ่ง สิเข้าหรือบ่ก็ลองเบิ่งคน ไก่ป่ามันยังบ่ทันได้โตนคอนอยู่ มันยังอยู่ต้นไม้อยู่ เข้ามาเลยทุกคนเอ้ย มันเห็นเอาก่อนมันนั่งแปนโพด ไก่แม่เขามาไก่แม่ก็ได้ เขามาทางไก่ผูเขามาทางไก่แม่ทุกคนเลย ไก่ผูเขามาทางนี้ไก่ผูนี่ บินไปเลย โอ้ เสียดายเลยก่อนเลย เขามาสองตัว นี่นะทุกคน ไก่ตองกับผู้นี่ไก่ตองก็ได้ไก่ปลามก็ มาเอาท่านทุกคนเลยมันแปลนพูดแปลนเลยนะที่จริงมันขันอยู่ในป่า ขันอยู่พูดแล้วมันเลาะมาเลยจอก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 มานะ มันก็เบียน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 ไปหั่นนี่ ไปอยู่หั่น มันเลยเห็นเฮาเฮามันนั่งอยู่หั่น มันก็คืนนะ ยิงบ่ทันทุกคนเลย โอ้ เสียดายแห้งเลยเนาะ มันอยู่กลางโคกมันแปลน บ่อนบังกะยะแน่ สองตัวเข้ามา ไก่แม่ก็เข้ามานี่ไก่แม่ก็ได้ จอกจอกจอกนี่ก็บินไปเลยบ้าน ตัวผู้บินไปแล้วตัวแม่ก็บินไปน้ำน้ำหลัง โอ้เสียดายเลยทุกคนเลย เจ้าเด็กน้อยเอิญเข้ามาให้แล้วบ่ได้ยิงยิงบ่ยิงบ่ทัน โอ้ กลับเทงทุกคน โอ้ ยานทีมงานเอาทานะ หากินข้าวกินน้ำยังว่ากันไหมทุกคนเลยไปทางใดก็ได้ ต่อไก่พุ่มเดียวนั่นแหละ มันทำมาสองโตต้องตัวผู้ต้องตัวแม่ มาเห็นเขาก้อนบินไปเลยเอา ว่ากันทุกคนเลยโอกาสหน้าแก้มือใหม่ ไก่ป่าบ่อึดบ่อึดแต่ไก่ป่าทุกคนเลย เดี๋ยวลงไปเบิ่งทีมงานเขาเอิญกันทุกคนเลยจากทีมงานเขาเอิญที่ยังนะ อยู่หิมเซ่นี่ เห็นไหม ยามแล้วหรอป่เบ็ดเบ็ดเบ็ดกันแล้วแหละ โอ้แล้วหมด โอ้ โอ้ได้บทพยายามนะทุกคนเอ้ยดิ โอ้ ถือดีอยู่เนาะ ถือมองกัน มองกันยาวๆของบ่
อืม บ่ได้กินอยู่
อ๋อต้องพอได้กินเนาะทุก นั่นมันแตกกันทุกคนเอ้ย ไปขึ้นเทงมันทุกคนบาทนี่ มาเฮ็ดกินข้าวกินน้ำจัง ไปไหนจังว่ากันไหมทุกคนเลย โอ้เจ้าเด็กน้อยของเฮาขันจ้าดอยู่โอ้ย ไก่ต่อมาเศร้านี่ก็หลายไก่ปลามาเศร้านี่ก็หลายหลีหลอกมาเศร้านี่ก็ได้จักตัวใดไปตัวใดเลย ขันเท่านั้นเลย โอ้ นี่นะทุกคนนี่คือผลงานของนายพรานเชเว ที่เราไปซื้อกันซื้อมาขึ้นนะแต่เราไม่ได้พยายามนะเพื่อนคนไหนเพราะว่าเราก็ไป ต่อไก่นะ ปลาเพื่อพยายามผู้เดียวเพื่อน มีทั้งปลากด ปลาคอแล้วก็จักปลาเนี่ยนะ ปลาตองอันนี้ โอ้ อืม
ขั้นต่ำจะได้เป็นนัวเฮาก็บ่มีติ
เออมันมีเลย ปลดปลาก่อนคนหนึ่งปลานี่ปลดปลาแล้วก็ไปปิ้งกินแล้วก็จัง ล้อมือนะ ปนอเชียกินอื่นก็สิแกงก็บ่มีแป้งโน่ทุกคนเอ้ย มันก็ถือสมีตัวเนาะ คืนเดียวมองมองลางเดียวโอ้ย ปลานี่แล้ว นี่นะทุกคน มีแต่ปลาทั้งหมดทุกคนนี่มองลางเดียวนะนี่ ถือตั้งแต่ทึ่งจนหอดลุ่มทุกคนเลย ผู้ ตั้งแต่ข้าวมอง ยายยายลงมาเลยมองลางเดียวนี่ เป็นร้อยทุกคนเอ้ย โอ้ย ไม่เฉพาะมองน้อยนะมองใหญ่ต่างหากทุกคนเลย เออ เอาเรียบร้อยทุกคนเลยนี่ นี่ปลามองแฟกทุกคนมองน้อยนะ มองลางเดียวนี่ได้ เกือบร้อยทุกคนเลยโอ้ สุดยอดเลยมื้อนี้ อันนี้คือมองใหญ่ ตัวนี้คือมองน้อยทุกคนเลย นี่ ว่าว่าสิคันจำกินแต่ว่าเราบ่มีแป้งโน่นะเครื่องปรุงเราบ่พอ นี่มีแต่สิปิ้งกินเอาทุกคนเลย เสียขี้ปลาน้อยไว้ทุกคนเลยพอยามมันเน่าเพื่อจะมืออดเทือนนะ นี่ แล้วก็แบ่งปีงนำ โอ้ยเกลือก่อนทุกคนเลย เพื่อมันได้รสชาติ ที่แซ่บนัว อ่า ไอ้ทีทุกคนในบ้านนี่ เขา แซ่บปิ้งปลามันมันหมดเลย นี่นี่ก็ปิ้งไก่อันนี้ก็ได้ ไว้กินบ้านคนเลย อืม เตรียมของ กินข้าวแล้วกลับบ้าน ฮะกินข้าวกันคนบาทนี้ ปิ้งปลามันมันถูกเลย จำเจียว แซ่บอีดอกหิวข้าวเลย อืม ปลาตัวน้อยกินคนแต่ความมันเนี่ยโอ้สุดยอดเลย อืม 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 น่าเหรอ แซ่บเลย อันนี้ไก่ป่าทุกคนที่ได้เมื่อวานนี้นะเขาว่าจะกินแต่ว่าเขาได้ปลาเลยกินปลา เดี๋ยวมือกินบ้านตัวนี้ อ๋อ
เต็มหัวกระทง
อืม
ฮะ
เออถือเอา ไม่จะถือหรอก เอาหมดแล้วบอก ไปทุกคน เดินทางออกจากป่าในบ้านนี้ ครับ โดยจำนวนเพื่อนก็ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงทุกคนเลย ไปทางไหน
ห้าหลอกขี้ตก
โอ้เราตกมาสองคน
ได้บ่ให้บ่ทาง
โอ้
บ่มีมันออกบ่
บ่กว้างมันได้อยู่น่ะนี่
โอ้ ไป เขาเจ้ามาหา ที่ตกที่ตกจากต้นไม้กุ่งนั่นคน เขามากันสองคนเขานะ เขากำลังมา เฮานั่นสิกลับทุกคนเลย พอเขามาได้สองคืนแล้วเด้ ไป เอาบาดนี้ก็ลงมาฮอดตีนภูแล้วทุกคนเอ้ย เฮาก็พาย่างในจักหน่อยเพราะว่ายานั่น ปลาของเฮาเน่าก่อนนะเพราะบ่ได้ใช้ขี้มันทุกคนเอ้ย อ่า โอ้มีแห้งแข้งมีแห้งขามีแห้งขาแล้วบาดนี้ มอชอดินเพ่งเลย เขาเจ้าเขาก็ขึ้นไปหากินคือเฮาแล้วเขาเจ้าก็ได้นี่คือวิถีชีวิตของชาวบ้านแถวนี้ทุกคนเลย
ฮะ
มาดิ
โอ้บ่ได้หรอก
หาปลาบ่ โอ้ไปไป
เจ็บตาอุ่นใจ
เออ วิถีชีวิตของชาวบ้านแถวนี้เขาก็ประมาณนี้ทุกคนเลย ขึ้นป่าลงป่าขึ้นป่าลงป่าอยู่เป็นประจำแบบนี้แหละ ขึ้นมาแล้วก็ลงลงแล้วก็ขึ้นทุนไปหากินอยู่ตามป่าตามดงตามเซ่พู้นแหละ อ่า ฮะ ส่วนคลิปนี้ก็จะพอจบไว้อยู่นี่ทุกคนเลย เอาไว้พอกันคลิปหน้าทุกคนเลยเออ ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะทุกคน